คำทำนายหลวงปู่วานิช ก่อนเข้าสู่ยุคศรีวิไลจะเกิดภัยพิบัติใหญ่อันน่าหวาดกลัวทั่วโลก ทั้งสงครามล้างผลาญ คนจะเหลือน้อย สร้างความพินาศอย่างใหญ่หลวง ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ เข้าสู่ยุคใหม่ตามคำทำนายของหลวงปู่วานิชหรืออาจารย์หลายท่านได้ทำนายกล่าวไว้นั้น ว่ายุคศรีวิไลอันจะมาเบื้องหน้านั้น ว่ากันว่าอีกสามร้อยถึงสี่ร้อยปี จะมีเพชรนิลจินดาผุดขึ้นมาเกลื่อนกลาดไปหมด เพชรนิลจินดาของล้ำค่า ตลอดจนหน่อเงินหน่อทอง เหล่านี้มันจะผุดขึ้นในแผ่นดิน มันจะมาในยุคศรีวิไล ยุคศรีวิไลที่ท่านเจ้าพระคุณกล่าวไว้นี้ มันอยู่ไม่ไกลเมื่อหมดจากพระเจ้าแผ่นดินของเราพระองค์นี้แล้ว มันจะเป็นยุคศรีวิไลแล้ว จะเป็นอีกสามร้อยปีสี่ร้อยปีได้อย่างไร ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ยุคหนึ่งท่านพระคุณเจ้าได้กล่าวข้างต้นแล้วว่า มันหมายถึงชั่วพระเจ้าแผ่นดิน ทรงครองราชสมบัติบนแผ่นดินไทย เพราะฉะนั้นยุคศรีวิไลมันจะถึงอีกสามร้อยปีสี่ร้อยปีนั้นไม่ใช่ คือมันจะมาในระยะใกล้ๆนี้เองคือหลังจากเมื่อพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้สิ้นสุดลง ก็จะเป็นยุคใหม่ ยุคศรีวิไล ที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นยุคที่ดีขึ้นมาทันทีทันใดนั้น มันก็จะต้องมีอะไรมาสักน้อยหนึ่งกระมัง คือหมายความว่ามันจะต้องมีภัยพินาศเหมือนกัน ราชการองค์ใหม่ก็จะเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนยุคมาเป็นยุคชาวศรีวิไล แล้วจะเป็นอย่างไร อันนี้ก็จะขอนำแสดงต่อไปข้างหน้าทีนี้จะขอย้อนกล่าวถึงเรื่องการที่จะเปลี่ยนแปลง ยุคหรือที่จะถึงยุคใหม่ มันก็มักจะมีอะไรบันดลบันดาล หรือที่เรียกว่าธรรมดาตกแต่งให้เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เปลี่ยนแปลงเป็นยุคขึ้นมาใหม่ หรือเป็นสมัยขึ้นมาใหม่ ก็เพราะว่าก่อนที่จะถึงเป็นสมัยขึ้นมาใหม่ มันจะต้องเปลี่ยนแปลง หรือมีอะไรที่ทำให้สูญเสียไปเหมือนกับคำทำนายที่กล่าวกันไว้ หรือคำพยากรณ์ หรือคำบอกเล่าที่เป็นสิ่งที่น่าหวั่นวิตกอยู่มากๆ อันจะมีมาในระยะใกล้ๆนี้ สิ่งที่ท่านพระคุณเจ้าได้นำมาเล่า เมื่อศีลที่แล้วมานี้ ก็เป็นคำพยากรณ์หรือคำบอกเล่าของท่านผู้รู้หลายๆท่าน ว่าภัยพิบัติอันจะเกิดขึ้นแก่มนุษย์โลก หรือแผ่นดิน หรือโลกมนุษย์นี้ในระยะใกล้ๆนี้ ตามที่ท่านอาจารย์องค์หนึ่ง ซึ่งท่านได้ภาวนารู้เห็นในสภาวะธรรม อันจะเกิดขึ้นนั้น หรือเทวดาบอกเล่ากับท่าน เรื่องภัยพิบัติ อันน่าหวาดกลัวนั้นก็คือ ทั่วโลกจะถึงซึ่งความพิบัติมากมาย แผ่นดินจะจมลงในมหาสมุทร หรือกลายเป็นทะเล ประเทศบางประเทศที่เป็นเกาะ เช่น ญี่ปุ่น ไต้หวัน สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ อะไรเหล่านี้ที่เป็นประเทศ เป็นเกาะเกาะ ท่านว่ามันจะจมลงหายไปเกือบหมด ท่านว่าอย่างนั้น นี่หมายถึงเมืองนอก แล้วก็อีกประการหนึ่ง เช่นภัยพิบัติ อันจะมาเกี่ยวกับสงครามโลกนี้ มันเป็นสงครามอะไร อันนี้เราก็เคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว ครั้งที่สองผ่านมาแล้ว แต่ครั้งที่สามจะมาอีก ครั้งหนึ่งเป็นภัยพิบัติ จะต้องทำสงครามล้างผลาญ ประหารประหารกัน จนถึงความพินาศอย่างใหญ่หลวง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น วัตถุ สิ่งก่อสร้างในโลกนี้จะสิ้นสูญลง แหลกสลายลงหมด สิ้นยุคสมัยวิทยาศาสตร์ ความเจริญต่างๆ เสื่อมหายไปจนหมดสิ้นลง ท่านผู้ฟังทั้งหลาย นี่ก็คือก่อนที่จะถึงยุคขึ้นมาใหม่ แล้วผู้คนจะถึงซึ่งอสัญญี คือล้มหายตายจากภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆ จะสู้รบปรบมือ ทำสงคราม หรือว่าแผ่นดินถล่ม แผ่นดินหายยุบลง ไปใต้น้ำเป็นท้องทะเล อะไรเหล่านี้ คนมันจะสิ้นชีวิตลงไป เป็นอันมากมาย สิบจะเหลือในหนึ่ง หรืออาจจะไม่ถึงเสียด้วยซ้ำไป คือความหมาย สิบในหนึ่ง เปรียบหมายถึงสิบนั้นจะหมดไปเหลือแค่หนึ่ง ถ้าเปรียบอย่างนี้แล้ว มนุษย์เราจะร่อยหลอลงไป ผู้คนจะล้มหายตายไป จนเหลือน้อย เพราะฉะนั้นวิทยาการต่างๆ มันจะเสื่อมถอยไปด้วย การทำสร้างสรรค์วิทยุโทรทัศน์ อาวุธอะไรต่างๆเหล่านี้ที่ทำกันขึ้นมา มันจะหมดไป วิทยุเราก็ไม่ได้ฟังกันแล้ว โทรทัศน์หนังอะไรเหล่านี้ก็จะไม่ได้ดูกันแล้ว หรืออะไรต่ออะไรนี้ มันจะไม่มีกันแล้ว ตลอดจนวิทยาศาสตร์ การสร้างสรรค์ต่างๆก็จะหมดไป กลายเป็นคนยุคป่ายุคเถื่อนกันอย่างนั้นนะหรือ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แล้วท่านก็มาว่าประเทศไทย ซึ่งนับว่ามีโชคดีกว่าเปิ้น ท่านว่าอย่างนั้น ที่ว่ามีโชคดีกว่าเปิ้นก็ได้แก่ ประเทศไทยมีพระพุทธศาสนา มีผู้ปฏิบัติธรรม มากกว่าประเทศอื่น กว่าเมืองอื่นๆ รู้จักการมีศีล รู้จักการให้ทาน รู้จักการเข้าวัดเข้าวา รู้จักบำเพ็ญบารมี ทั้งเจ็ดประการ แล้วคนประเทศอื่นก็จะเหลือน้อย อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนั่นแหละ ที่เหลืออยู่ก็จะเป็นคนมีสติไม่สมประกอบ กลายเป็นคนใบ้ คนบ้า เสียสติ วิปลาสไป ที่ผู้คนต้องถึงซึ่งความวินาศ ซึ่งทำใจไม่ได้ ก็กลายเป็นคนเสียสติไป ทีนี้คนไทยที่มีพระพุทธศาสนาได้ฟังธรรมของท่านผู้รู้ ก็รู้เท่าทันของสภาวะธรรมอันเปลี่ยนแปลงไป คือกฎอนิจจังไม่เที่ยง แล้วก็มาปลงอนิจจังไม่เที่ยง ก็ทำให้มีจิตใจเข้มแข็งขึ้น ไม่ต้องมาเสียสติ แต่คนที่มีจิตใจเบาไม่เข้าวัดไม่เข้าวา ไม่รู้จักภาวนากรรมฐาน ไม่รู้จักความแก่ ความเจ็บความตาย ก็จะกลายเป็นคนที่เสียสติ มีจริตไม่สมบูรณ์ไป ข้อที่ว่าภาคใต้จะจมหายไป ด้วยคลื่น ด้วยลม ด้วยน้ำ ด้วยแผ่นดินไหวอะไรเหล่านี้ แล้วจะจมหายไปเป็นบางส่วน แล้วก็จะมาภาคกลาง ท่านว่ากรุงเทพจะกลายเป็นทะเล เมืองที่ใกล้กรุงเทพก็จะกลายเป็นทะเลไปด้วย ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้พูดถึงภาคกลาง เพราะแผ่นดินจม แผ่นดินสั่นสะเทือน แผ่นดินทรุด กลายเป็นทะเลไป แล้วก็มาพูดถึงภาคเหนือ แผ่นดินไหว แล้วตลอดทั่วประเทศจะมืดสามวันสามคืน อากาศจะวิปริต แล้วก็จะมีอะไรที่เกิดขึ้น เช่น แผ่นดินไหว แผ่นดินร้อน แผ่นดินยก แล้วจะมีไฟพุ่งขึ้นจากใต้พื้นพิภพ ก็จะทำให้อากาศมืดมน อนตรการ แปรปรวน สนั่นหวั่นไหว ภูเขาแผ่นดินจะล้ม จะละลาย จะทรุดไป เป็นบางที่ อันนี้ก็เป็นคำเล่าของท่านที่เล่าไว้ และส่วนภาคอีสานก็มีบางสิ่งที่สำคัญก็คือจะมีโรคระบาด อันติดตามมาทีหลัง และคนส่วนมากที่เหลืออยู่นั้น ก็ส่วนมากก็เป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม ส่วนคนไม่มีศีลไม่มีธรรมนั้น คนที่เป็นสัตว์นรกมาเกิด คนชั่ว คนร้าย ก็จะมีอันเป็นไป จะมีอันหมดไปจากแผ่นดิน ท่านผู้ฟังทั้งหลาย อันนี้ก็คือว่าเป็นคำเล่า คำเล่าอันนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าเป็นคำที่รุนแรง จึงทำให้คนฟังแล้วไม่น่าเชื่อ ที่ว่าไม่น่าเชื่อ ก็คือว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ ตามความเห็นของพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าก็ว่าไม่น่าเชื่อเหมือนกัน พระคุณเจ้าก็ไม่เชื่อเหมือนกัน ก็เชื่อเป็นบางส่วน แต่ไม่เชื่อเป็นบางส่วน ที่จะไม่เชื่อเป็นบางส่วนนั้น ก็คือมันไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าในหนึ่งร้อยปี หนึ่งพันปี หนึ่งหมื่นปี หนึ่งแสนปี มันไม่เคยมีในประเทศไทยเรา แต่ประเทศอื่นๆที่เขามีกัน มันก็เป็นธรรมดา อย่างภูเขาไฟระเบิดขึ้น พ่นไฟขึ้นมา จนบ้านเมืองเสียหาย ถล่มทลาย บ้านไม่เป็นบ้าน เมืองไม่เป็นเมือง อพยพทันก็รอด หนีทันก็หนี ไม่ทันก็ล้มตายกันระเนระนาด แต่ก็เป็นธรรมดาในประเทศอื่นเมืองอื่น นี่ก็เป็นธรรมดาที่เกิดขึ้นเรื่อยๆ แต่ในประเทศไทยเรานี้ไม่เคยมี ประเทศไทยเรานี้มันอาจจะมีบ้าง แต่นิดๆหน่อยๆ แต่จะเป็นถึงขนาดนั้น มันคงไม่อาจจะเป็นอย่างนั้น เพราะประเทศไทยเป็นเมืองที่งอกออก คือมีท้องทะเลตื้นๆ เรียกว่าเป็นอ่าวเล็ก ไม่เหมือนกับเมืองใหญ่ๆ ที่เป็นทะเลมหาสมุทรกว้างๆ เมืองเล็กทะเลเล็ก ทะเลตื้นอย่างนี้ คือมันจะเป็นไปได้หรือ จะจมหายไปเป็นเมืองๆ เป็นส่วนๆนั้น คงจะเป็นไปได้ยาก เพราะตามที่รู้ที่เห็นมา เมืองตื้นๆอย่างนี้ มีแต่จะงอกออกไป งอกกว้างออกไป เป็นหาดทราย นานไปก็มีต้นไม้ มีบ้านเรือน มีไร่มีนาขยายออกไป คือเมืองไทยเรานี้ มันเป็นอ่าวเล็กอ่าวตื้น มันมีแต่จะงอกออกไป แต่เมืองอื่นไม่อาจจะรู้ได้ ทีนี้มันจะถล่มทลาย เป็นบางส่วนเล็กๆน้อยๆ อันนี้มันอาจจะมี เป็นคลื่น เป็นลม เป็นธรรมดา แต่จะถึงกับใหญ่โต หายไปเป็นเมืองๆอย่างนี้ ก็ไม่น่าเชื่อ กรุงเทพจะหายไป เป็นท้องทะเลอย่างนี้ ก็ไม่น่าเชื่อ เพราะมันไม่เคยมี มันจะมี มันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อย ทีละน้อย แต่ที่กรุงเทพทรุดนั้น ก็ทรุดจริงอยู่ เพราะมันทรุดมานานแล้ว อันนี้มันก็ไม่มีข้อน่าคิดอะไร เพราะกรุงเทพนี้เป็นเมืองที่อยู่ในแหลม ที่ยื่นออกไปในน้ำ แล้วก็สร้างบ้านสร้างเมืองขึ้นมา สร้างตึกที่มีน้ำหนักมาก แล้วอีกประการหนึ่ง ก็เอาน้ำในบาดาล สูบขึ้นมา สูบขึ้นมาใช้เป็นน้ำประปา มันก็ทำให้พื้นแผ่นดินนั้นกลวง แล้วก็มีแต่น้ำ มันก็ยุบลงไปได้ ทรุดลงไปได้ทีละน้อย ทีละน้อย ปีหนึ่งก็ยุบลงไปทีหนึ่ง ยิ่งมีน้ำท่วมมากอย่างนี้ด้วย ก็ยิ่งทรุดลงไปมาก ท่านผู้ฟังทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นธรรมดา อันนี้แผ่นดินทรุดก็ทรุดจริงอยู่ แต่จะทรุดหายไปเป็นเมืองเมืองนั้น จมหายไปทันทีทันใดนั้น คงจะไม่มีอย่างนั้น การที่ทรุดลงไป มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะงอกขึ้นสูงขึ้นเหมือนกัน เราไม่อาจรู้ได้ เพราะโลกนี้มันไม่เที่ยง แต่ถ้าเป็นสมัยเจริญยุคศรีวิไลหรือยุคต่อๆไป มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็ได้ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ